กูบอกเลยวันนี้เราอยู่ที่งานใหม่ มันเป็นงานประจำปีของเมืองขอนแก่นนะ เดี๋ยวเราจะไปหาเล่นปลาโป่งกัน กูเอาหมดอะวันเนี้ย
เย็ด
เราจะไปล่าตุ๊กตากัน
ยิงพ่วงได้เลย ผ่านมาแล้วเรียนเชิญนะจ๊ะ
เย็ด เย็ด
กูว่าไม่ใช่ทางป่วยอะ โอเคครับน้องก็วันนี้อยู่กับช่องเกตตี้รานะครับ แล้วก็อยู่กับพี่สจโนหนึ่งแล้วก็นี่ เด็กหัวโปกกระโปกลิง กูบอกเลยวันนี้โคตรตึงวันนี้เราจะมาที่
เอ้ย
ฟันกูขาวแล้วกูฟอกมาเหลืองพ่อมึงอะไฟส้ม
เหลืองจัด เหลืองจัด
กูบอกเลยวันนี้เราอยู่ที่งานใหม่
เฮ้ยงานไหม
งานใหม่ มันเป็นงานประจำปีของเมืองขอนแก่นนะก็เรามากันทุกปีแต่ว่าปีนี้พิเศษตรงที่ว่าเรามีน้องเปิร์มาด้วยใช่ปะปกติเรามามีใครปะ
เฮ้ย
ไม่มี
พี่พุงปิ้น
คือมันเป็นเขาเรียกว่าวัยรุ่นสไตล์เสีย
เย็ด
ธีมเสียกูก็มีนี่หน่อย
นี่ทีมเสีย
นี่
พุงปิ้นนี่
ดู ของแท้ด้วย ป่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปในงานกันไปเที่ยวกันเดี๋ยวพาไปดูว่ามีของที่อะไรบ้างก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเราจะไปหาเล่นปลาโป่งกันวันนี้ชิวกูบอกเลยกูเอาหมดอะวันเนี้ย
เย็ดตึงจัดพี่จะไหวกับเขาไหมเนี่ย
เราจะไปล่าตุ๊กตากัน
เปิดจะไปไหนนะเปิดไปไหนนะ
เราจะได้ไหม
ได้แล้วได้
ยิงปืนโอเค
เดี๋ยวโอ๊ตพาไปดูหมู
อุ้ยหมูเห็นบ่อยแล้ว
<laughs> นั่นไงหมู
ไอโอ๊ตมึงเห็นใครที่นั่งอยู่ป้อมปะ
อะ เขามองผมอยู่
กูไม่เคยหวั่นหรอกกูบอกเลย
พี่เขาก็มองผมอยู่
มึงอยากเปิดไหม
เขาเล็งเองอยู่ใช่ไหม
ใช่
มึงจะเปิด
เขาแอบมองผมอยู่นะจ๊ะ
ใช่เหรอเขาบอกว่าไอสัตว์เดี๋ยวเราขากลับมึงโดนแน่ นะครับเดี๋ยวเราข้ามถนนก่อนเดี๋ยวตัดไปตอนไปข้างในเลยก่อนไม่งั้นไปเสียเวลาไป ก่อนเข้างานครับคนดู ฮิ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 
พี่
เอาไปให้เขาครับเดี๋ยวพาไปโยไปได้ครับ ได้ครับ
ดูพุงมันเนี่ย
ป้าบอกขอบคุณครับคือกูโอเคนะเพราะว่าอะไรวะเขาไม่ได้แบบไปลักขโมยอ่ะ
อืม
คือกูรู้สึกว่ากูโอเคปะ
เอาไปพี่ไป
โอเคครับ
จะมาปาปองจริงปืน
แต่ว่าตอนนี้เราโดนกักอยู่นะครับผมดูจากการที่เขาล้อมรั้วเราไว้นะครับ เราโดนกักบริเวณอยู่
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เนื่องจากว่าเมื่อกี้กูเดินไปแล้วกูเตะปากใครก็ไม่รู้
เย้เตะปาก
คือตึงไงตึงไง
นี่ไงคราบเลือดยังติดอยู่เลย
เนี่ยครับคราบเลือดหลังกูก็มีเลือดเหมือนกันนะ
ใช่เหรอ
เดินลอดลูกกรงมาไอ้เหี้ยรอดเร็วไง
อ
ลูกก๋รงลวด
อ
เรียบร้อยสัตว์เลือดนะครับ
นี่ หลังเหนียว
ใช่ก็กว่าจะได้เข้าไปตอนนี้เรารอพี่ฮาร์ดบีทอยู่เนาะน้องประโยวันนี้ประโยจะไปปลาโป่งใช่ไหม
ใช่
ปลาเป็นเปล่า
ปาเป็น
เคยปลาไหม
เคย
เคยตอนไหนครับ
ไหน
คือตอนนี้แหละ
เคยตอนนี้แหละ
วันนี้คือบอกเลยว่า มันจะเงียบๆงอๆนะรอพี่ฮาร์ดก่อนนะไปช่วงเวลาต่อจากนี้ปล่อยข้าเจ้าได้ต่อได้ของชำร่วยจากเด็ก FC อันนี้คืออะไรครับผม
เอาไอ้น้องพี่เถอะ
อันนี้ลูกชายพี่เขานี่ครับสวัสดีลูกพี่ยัง
พี่เกิด
โอ้นี่
พี่เกิด
อันนี้น้องเปอร์โยด้าไปเล่นแล้วหนึ่งอันแล้วก็อันนี้ให้ไหม ไม่ให้โอเคไม่เป็นไรนะครับ
เอามีดไหมล่ะพี่
ฮะ
มีด
มีดไม่เอากูเคยโดนแล้ว
ไม่มันแตก
ใช่เหรอโอเคเฮ้ยไม่เป็นไรน้องขอบคุณมากถือว่า เองสุดยอดจริงใครจุดตะโพก
ใครจุดตะโพก
โอเคนี่ครับน้อง FC เขาอยากมาคุยด้วยก็
นี่
ไม่กล้าเข้ามาคุยได้อันนี้เด็กเหี้ยนะครับรอแม่ง2 ชั่วโมงกูนั่งอยู่นี่2 ชั่วโมงแต่ฟ้ายังไม่ค่ำไอ้สัส
รอผมคนเดียว
นี่กว่ามันจะมาจากลาดลีนี่คือแบบนานจัดนี่คือขี่รถสายตรงมาอเมริกา
นี่
พี่ใช้เครื่องบินอะไรมา
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวโบอิ้ง849
รู้แล้วว่าพี่ขับรถพี่
พี่ขับรถไถทุยพี่ขับเครื่องบิน
ขับรถแต่ง
รถแต่งใช่
พี่ขับรถแต่ง
เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนในงานเลย
มึงดูกูด้วยว่ากูจะเอาน้ำไปให้ลูกกูแดก ถ้าข้างบนในสายน้ำผึ้ง นี่นะที่อยากให้แดกก็เลยเชียร์
เย้
ไม่เอาน้ำกลับบ้านแลกตุ๊กตาได้นะ
คือที่เห็นเนี่ย ที่เขาตังให้กูเนี่ยคือกูมาเก็บสวยนะ
ยิงตกติดต่อกัน5นัดนะฮะ
เย้
ตุ๊กตาตัวจัมโบ้เลยเลือกได้ทางร้าน
อันนี้ไม่ได้ซื้อนะกูเก็บสวย
จ้ะ มายิงกันได้เลือกกันได้ผ่านมาแล้วเรียนเชิญนะ
คิดว่าจะได้ไหม
ไม่รู้50-50
50-50
5 นัด20 บาทค่ะ นัดละขวดนัดละขวดจ้ะอันนี้5 นัดค่ะ
เอาอันนี้ทดสอบก่อน
ได้เลย ยิงร่วงได้เลยนะฮะนัดละขวด็
เย ด
ไม่เอาน้ำกลับบ้านแลกตุ๊กตาได้นะครับ
โคตรตึง โคตรตึง
ยิงต่อกันมายิงกันได้เลือกกันได้นะผ่านมาแล้วเรียนเชิญนะจ๊ะ
เย็ดทำไมแอคจังวะ
มายังแจกกันยังแจกกัน
พี่ ผมว่าเปิดได้กินว่ะ
ใส่ให้แน่นใส่ตรง
อุ้ย
เอื้อ
อุ้ยอุ้ย
อ๋อ
โดนไหม
เอาให้โดนตรงๆหน่อย
ไม่โดน
ยิงประมาณกลางๆขวดนะลูกนะ
อุ้ยว่าวเฉย
ไม่โดนเหรอ
ยิงได้นะคะ
ไม่โดน
ไม่เอาน้ำกลับบ้านและตุ๊กตาได้นะ
อะไรอ่ะ
ยิงตกติดต่อกัน5นัดตัวจัมโบ้เลือกได้ทางร้านนะ5
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นัด20 บาทค่ะ ยิงกันได้เลือกกันได้เลย
เย็ด
เอาดีโด้กลับไปแดก
มายังแจกกันแวะก่อนได้นะฮะ
20 บาทได้2 ขวด
5 นัด 20 บาทยิงได้เลือกได้
ยังเหลือไม่พออีกเหรอ
ขาดทุน
เลย
เอ๊ะ
เหลืองพ่อมา
แวะกันแวะกัน
ตอนนี้กูบอกเลยว่าสถานการณ์เนี่ยช่างคับขันมากกูนี่โดนถ่ายรูปยิ่งกับสารพระภูมิเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปด่านหน้า มึงอยากจะลองเข้าไหม บ้านผีสิง ซ้อมไปก่อน มาเดี๋ยววันนี้กูจะปาให้ลูกกูบอกเลยว่า เล่นไม่ได้ลูกเดี๋ยวปาเล่นให้ดู ปาของจริง
ที่ขาดเลย ให้โดนสีขาวแล้วจะเรียกกล่องสี่เหลี่ยมฮะเบาๆเบาๆเบาๆเรื่อยๆเบากว่านี้หน่อยเบากว่านี้หน่อย
เย็น ตึงจัด
กูบอกเลย ได้แค่เม็ดแรก
เย็นทำไมแอคจังวะ ดูได้เปิด
มึงว่ากูตึงพอไหม ดอกต่อไปไม่น่าจะแตกละ
ว้ายว้าย
อันนี้คือเป็นการซ้อม
เย้ ไม่ใช่ละ เย็น
กูจะต้องแก้ไข เพราะกูมีอีกเยอะ
เย้
เห็นไหมถ้า3 ดอกกูได้นะ
ระวังนะเห็นคนที่มันร้อนไม่ขาวเราจะวิ่งมองให้ นี่เลยช่วยผม ได้ครับผม นี่ก็10 บาทครับ เดี๋ยวได้ครับโอ้โหพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนมันเสียงมันสีมันตีปั๊บก็ปั๊บเลยผู้หญิงเข้ามาตรงนี้เดี๋ยวให้โดนบอลสีขาวแล้วมันเรื่องกล่องสีแบบนี้เบาๆครับมันไม่ได้ในตุ๊กตาหนึ่งตัวนะนี่ก็
รอบนี้ต้องแก้ไข กูจะได้ของกลับไปให้ลูก
เย็นเย็น
เอาทั้งร้านเลยไหมแค่นั้นแหละ กูโคตรตึง
ได้เลยครับได้สองทีเข้ามาได้เลยครับพี่
เฮ้ย หนู
ลูกละ10 บาท อ่ะขอโชคดีแล้วมา10 บาทนี่นะ เข้ามาเลยเข้ามาเลยมา10 บาท10 บาท แค่ใหญ่นะครับ
ตัวนี้
เบาๆนะ โอ้ยสีแดงนี่นะครับมันสีแดงที่สูงเกินไป นะ นะ10 บาทเท่าไหร่โอ้โหดูท่าทางมันจะเองมากเลยคนนี้
แก้มือเปล่า
ไม่ใช่จะวิ่งเอาหาย
อ่ะ
5 ดอก
ไป
ไหวเปล่า
มึงว่ากูตึงหรือเปล่า
เย็นโคตรตึง
ดูซับแป๊บขออีกรอบหนึ่ง
ไอ้ตัวนี้ถอยหลังพี่นั่นแหละพี่เอาเลยพี่ตัวนี้ เลือกมาเลยตัวนึง
อะไรอ่ะ
เบาพี่โอ้โหเกือบไม่ใช่ครับผม10 บาทครับแจกครับเบาๆโอ้โหเห็นไหมพี่เขามาทีหลังเขาเอาก่อนแล้วพี่ เอามาทีหลังเขาเอาก่อนแล้วเอาตัวไหนเลือกเอาเอาตัวนี้นะ เอาตัวนี้นะครับผมนะ
คนละล็อกคนละล็อก โอเค
อันนี้ป่ะ
กูกากเกิน
แจกมาดูนะผมบอกให้โดนลายขาวๆแล้วจะมาเรียกเขากล่องสี่เหลี่ยมเนี่ย แบบนี้ผมลูกได้ตุ๊กตาหนึ่งตัวให้ตัวใหญ่เลย
ลองก่อนได้ไหม
ลองไม่ได้ผมขายถูกแล้ว10 บาท อันนี้ได้10 บาท ครับผมอันนี้ตัวเล็กเดี๋ยวพี่ให้เงิน ให้ฟรีเลยลูก
เอาไปหนึ่ง
เงินนะ เงินไม่เข้านะ นั่นแหละสุดยอดมากเข้าเลยเราไม่ได้ตุ๊กตา เดี๋ยวไม่พลิกมันเลยเส้นผมเออนั่นแหละฮะ ให้มาเดินกระดานสีขาวนะครับห้ามเดินขอบสีแดงบนล่างนี้ห้ามเดิน ครับผมให้เดินเป็นสีขาว มันไม่ได้เดินแน่นอนครับผม ได้ครับไปให้เล่นของเลย
กูว่ากูน่าจะไม่รอดวันนี้น่าจะหมดเยอะ
นะดูผม ดูไปเนี่ยผู้ชายเลยเนี่ยแขนยาวๆเนี่ยเลยยกได้ดึงได้ สงสัยจะใส่ตัวแล้ววันนี้นะ
ดูท่าโยนครับ
เนี่ยยูทูบเบอร์พี่ เห็นนะตัวไข่เพิ่งจะไปเลยครับนะฮะ แค่ได้เลยตุ๊กตาหนึ่งตัว นี่ครับโอ้โหท่ากินข้าวแล้วนั่นแหละพี่สายหมอบสายหมอบพี่ เรียบร้อย
กูว่าไม่ได้ทำป่วยอ่ะ ไอ้กะ
นะ เอาใส่นี่เอาสั่นไป เออช่วยกิน
บอกเลยว่าตึง
ภารกิจมันจะเปียกแล้วครับตอนนี้เรา สจ.นัมเบอร์วันนะฮะ รอดเลยเอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเบาๆ
มันจะต้องยังไง มันไม่ถึงอ่ะ
มันไม่ถึงเลยพี่เบาๆ ไม่ถึงเลยใกล้ๆไม่ถึงเลยเนี่ยผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้ เนี่ยเรื่องเข้าไปนี่ถึงกองแล้วเนี่ยเอาตัวเบาๆเหนื่อยมากครับวันนี้ได้ตุ๊กตาหนึ่งตัว ตัว10 บาท
กูจ่ายให้ทันที
นั่นแหละครับ
คนละลูกก็ได้ไหมพี่
20นะ สองคนอยู่ หายใจไม่ทัน เบาๆนะโอ้โหยังแรงครับเนี่ย
มันต้องเยอะๆมันต้อง
เบาๆย่อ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 ยืดยืดยืด
อะไรอ่ะ
ไม่ยอมเป็นสัตว์
เฮ้ย
มึงเอาดิมึงเอาดิ มึงเอาดิ
ได้เชื่อ นั่นแหละครับผมครับ เบาๆนะ พ่อพี่มีขายนะ มีรุ่นไหนบ้างพี่ เดี๋ยวผมไปหาที่ร้านนะพรุ่งนี้นะ
โอ้ก็ไม่รอด
โอ้โหดูท่าเลยพี่เก่งมากเลยครับพี่ฮะสายงอกพี่ เรียบร้อย ได้แล้วหนึ่งตัวตัวที่สองก็ถอยหลังพี่เดี๋ยว ถอยหลังถอยหลังถอยหลังอ่ะนั่นแหละตัวนั้นแหละ ถอยนิดนึงถอยนิดนึง เอาตัวที่สองโอเค เรียบร้อยตัวที่สองก็เลย ลบชิปเอาเลือกเอาเลือกเอาที่ตัวไหน
ไปตัวหนึ่ง
เลือกเอาเลยครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งเรียบร้อยโอ้โหมาแต่ละคนวันนี้ฮะ เอาตัวไหน ตัวนี้เลยฮะ เอามาจับเอาเลยตัวไหน ไม่ตกไม่ตกใจไม่ตกใจ เอาตัวนี้นะ ครับผมครับ
เหมือนกูมาซื้อตุ๊กตา
เอาตัวนี้ครับตัวนี้นะครับนะ เอาตัวไหน เอาตัวนี้นะโอเคครับผมตัวนี้นะฮะ
เฮ้ย โนหนึ่งอ่ะ
เย็ด
โนหนึ่งตัวนี้เลยโอ้สุดยอดเลยพี่สุดยอดเลยอันนี้ครับผมฮะแจกครับเรื่องนะไปแล้วนะครับนี่ครับอีกตัวนึงครับแจกครับเนี่ยครับโอ้โหราชจอนัมเบอร์วันครับผมฮะ
พอ กูบอกเลยว่าตึง
สุดยอดเลยนะครับนะขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ครับไม่รู้สึกครับนะขอบคุณหลายๆเด้อมาจับได้แล้วนี่ครับนะ
พวกมึงช่วยถือกูหน่อยได้ไหม
เนี่ยสุดยอดสุดยอดนี่ฮะแจกตัวใหญ่นะฮะ
บอกเลยว่า ตัวตึงขอนแก่นเล่นอะไรก็ได้แค่นั้นแหละไม่ได้ว่าอะไร
ลูกละ10 บาทครับ10 บาท10 บาท ได้นะครับนะ แจกตัวใหญ่นะครับ
เจอกันด่านหน้า
10 บาทครับ
เล่นไหม
มันไม่ได้เกี่ยวที่คนตั้ง หนึ่งลูก20 บาทครับสามลูกเลย50โยนให้มันตกกระป๋องเดียวผู้ชายเส้นสีแดงส่วนผู้หญิงน้ำเงินเนี่ยโยนให้มันตกมันร่วงกันเดียวครับหนูทำได้เลยเลือกเลย ลูกละตัว นั่นแหละเรียบร้อยจ้ะ
เอาใหม่เอาใหม่สัตว์
20 บาทก็เกือบได้แล้วครับนายเลย
ไอพี่เฉียง45 องศา
นั่นมีองศาด้วยนะครับ
45 องศาฟาเรนไฮต์ปาดซ้ายเพื่อหวัง
มาดีแล้วครับ นั่นแหละเรียบร้อยปั๊บโอ้อันนี้
พอเถอะไอ้เหี้ย
องศาน่ะได้ครับรูปหล่อแต่ความแรงน่ะยังไม่ได้
ฮะ มันต้องแรงกว่านี้เหรอ
ไม่เขาต้องเบาๆหน่อย นายได้ก็สมมติดูนายก็จับดูสิครับ
อ๋อ อ๋อ
กระป๋องมันไม่มีน้ำไงครับ อันนี้ไม่รู้อะไรมันอยู่ข้างในก้อนหินหรือเปล่าครับ
อันนี้คือโคตรผ่านตังกูเลยนะ
<laughs>
ขออีกรอบ
อ่ะใครไม่มั่นใจมาดูก่อนได้นะคะไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเชิญไปเรื่อยๆเบาๆครับ
เบาๆใช่ไหม
เรียบร้อยเซฟ
กูเบาสุดแล้ว
กระป๋อง
หมูครับหมู
โคตรเท่อะ
เชิญครับเชิญเรารวบรวมเรื่อง
ไอ้เหี้ยแม่งหิว
เฮ้ยเฮ้ยแม่งกระโดดว่ะ
ช่วงนี้การแสดงปราสาทผีสิงโดยขึ้นรถไฟขบวนนี้เชิญจองตั๋วจองที่นั่ง บนรถไฟ แล้วไปตื่นเต้นด้วยกันภายในปราสาทผีสิงเชิญ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
เชิญพบกับ
เดี๋ยว
บรรยากาศแห่งความสยองขวัญสั่นประสาทชวนให้หวาดผวากับขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ตกใจ
เยี่ยมชมปราสาทผีสิง
ปราสาทสิง
เฮ้ยผีสิง
เชิญขึ้นรถไฟคันนี้ขบวนนี้แล้วเราจะนำท่านเข้าสู่ภายในปราสาทผีสิงท่านจะได้ดูได้ชมการแสดงผีที่หลากหลายประเภทรวมไว้อยู่ที่นี่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งจะแดกหัวกูแล้ว
ผีกระสือ
เฮ้ยถอยมาถอยมา
ผีกระหัง
ถอยมา โอเคโอเคหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ผีตาโหล
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ผีกองกอย
กูตกใจผีเฮียนี่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจ
ผีหัวขาด เชิญจับจองที่นั่งบนรถไฟ
พี่ให้ไปอะไรนี่ถือว่าเรื่องไม่ได้ เดี๋ยวก็ถือใจไม่ถือมันไหนแบบนี้ไปเลยหนึ่งตัวพี่ให้เลยพี่หนึ่งตัวให้เลยพี่
เฮ้ย
ด่าได้หนึ่งตัว
ใช่ครับพี่
ใช่เลยจริงพี่ได้แล้วแหละพี่ปาได้ผมให้เลย
เย็ด
เพื่อได้พี่
โอ้ย
ให้ถือให้ถือยังไม่ได้พี่ให้ถือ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 ก่อนพี่ไม่ถือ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 ก่อน
โคตรตึง อ่า
เอาไม่พี่เดียวได้เลยพี่
กูว่าเขาต้องหลังเวทีกูแล้วแหละ
ไม่ถือไม่ดีไม่ได้พี่
หยอกหยอก
ไว้ไม่ดีพี่ในวัดลูกเดียวได้เลยพี่เอาไหมเอ้ยด่ามันจะหลับ
เอาสักหน่อยไหม
เอากี่ลูกพี่กี่ทีทีเดียวได้เลยเอากี่ทีพี่
อันนี้อันนี้อันนี้
ทีเดียว50 บาท3ทีเดียว ทีเดียวได้ปลาได้ได้ตัวใหญ่ข้างบนนะพี่สองลูกได้ข้างล่าง พี่ปลาแรงไม่โดนเหรอ
อะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
พี่ไม่รู้ยำก่อนนะพี่ปลาไงเดี๋ยวหายไปเลยพี่หาไม่เจอมันจะหลับแบบไม่ง่วงนอนอะไรเงี้ยไม่รู้ พี่ปลาแรงมันก็หล่นหนีพี่เลยลูกชายพี่มันก่อนจะบอกให้เลยไม่เคยบอกใครการเดินเบา ไม่อยากให้อะไรก็ได้แล้วพี่โอ้โหรออะไรเพื่อนไปไหนพี่เนี่ยเนี่ย
เย็ดอันเนี้ยได้แล้วอันเนี้ยได้
ไม่เอาแล้ว
อ้าว ได้แล้วไม่เอาเลย ไม่เอาไม่ได้แล้ว
หมดแล้วเอาได้แล้วเหรอ
ได้พี่ปลาได้ผมแจกทุกองอะไรเนี่ย
อันนี้คือให้เลือก
แค่เล่นแล้วหนึ่งตัวพี่ปลาพี่จ่ายตังค์แล้วได้เมื่อกี้เนี่ยพี่ปลาได้ผมให้พี่แล้วนะเนี่ยหนึ่งตัวพี่ไปไหนถ้าเดินข้างล่างพี่ปลาได้สามลูก
เรื่องของมึงเลยลูก
พี่ยังงงเลยพี่ยังงงเลยโหยังงงเลยเอาพี่ไปไหนพี่ โอ้ยแล้วก็เดี๋ยวพี่
น้องเปอร์
แล้วก็เดี๋ยวพี่
น้องเปอร์เอาตัวไหนครับ เอาตัวไหนครับ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
เรื่องข้างบน
ถ่ายได้ไหม
ได้พี่ไม่ว่าพี่เอาไปไหนพี่ เรียกเลยพี่
เอาตัวไหนเอาตัวไหนชี้
พี่ฟ้าแล้วพี่ติ๊บจัดไปพี่พี่ติ๊บสวยมาก
ตัวใหญ่กว่าไอ้เปอร์อีกอะ
อันนี้คือถ้าพี่เขาไม่พากูปานี่กูไม่ได้แล้วเนี่ย
ตัวนั้น
ใช่เหรอ
เออ กูปาไม่ได้เลย จริง
พี่ไม่รู้ความมันเลยยากไงพี่เงียบๆไป
เหมือนพี่เขาอยากให้อ่ะ
อยากได้อยากได้พี่อยากแจกก็พี่คนมันเยอะแจกหน่อย
เมื่อกี้ปิดตัวไปไหนมา
เอาป้าได้เขาดูหน่อยดูหน่อยพี่โชว์เขาหน่อยพี่
อันนี้อันนี้
ได้แล้วพี่ตัว โชว์เราไปก่อนนี่พี่ผมสอนให้ทีพี่สอนให้ทีเวลาปลาพี่เงียบได้เบาๆพี่แค่นี้นะ พี่ปลาแรงมันก็หายไปเลยเลย พี่ปลาแรงหายไปเลยตั้งแต่ลูกแรกพี่ไปใกล้พี่ปลาเบา เนี่ยได้เลยพี่เป็นตัวถ่ายรูปมาแล้วพี่ไปถ่ายรูปมา ถ่ายตามมาแล้วพี่หนึ่งลูกหนึ่งตัวสองลูกสองตัวสามลูก
เป็นไง
พี่เราตัวพี่โอเคได้เลย
เป็นไง
เอามอไซค์มาเป็นไง เดี๋ยวพาไปโยยิงปืนก่อน
โอเค
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเอามือออกมา
เย็นไม่มองเลย
หมดแล้ว
เป็นไงครับ
หมดแล้วเย้ตบมือเลยเก่งมาก ยาวไม่หาย โอเค
เป็นไงครับ
ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้กดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ